ข่าว Anubanbandan News ประจำวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา และมูลนิธิ ซี ซี เอฟ จัดนิทรรศการเคลื่อนที่ วิทย์วิถีใหม่ Science for Life ทู ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ประธานในพิธีโดย นายทวี ทะนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ อาทิ ท้องฟ้าจำลองสามมิติ การส่องกล้องจุลทรรศน์ ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ การทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เป็นต้น ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าว นักเรียนได้ให้ความสนใจและเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ทั้งนักเรียนในโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน และนักเรียนภายนอก ข่าวต่อมา โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน และวัดบ้านโคกวัด ได้ดำเนินการจัดสถานที่และสอบธรรมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบ้านโคกวัด ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม